สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้เรามาพบกับจอ gaming ที่บอกเลยว่าคุ้ม คุ้มมาก คุ้มอย่างกับแฟดปลาทองนะครับ ตัวนี้เลย Skyworth นะครับ ตัวนี้เป็นจอแบรนด์ล่าสุดที่ขายผ่าน เจ ดี Central นะครับ บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มราคาคุ้มมากๆนะครับ แต่กล่องเนี่ยอาจจะดูแบบเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ บอกแค่เป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Backlit Display นะฮะแล้วก็ Skyworth นะตอนนี้กล่องเรียบๆไม่มีอะไรนี่ รุ่นที่ทีมงานจะมา Unbox Preview วันนี้นะครับ จะเป็นรุ่น 27G สี่ นะครับ ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Full HD นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ อ่ะ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันบอกเลยว่าคุ้มมากๆ แกะกล่องกันเลย อุ๊บ ขอใช้พื้นที่สักครู่ เอ้ย ปลั๊ก บอกว่าแบรนด์ตัวนี้เป็นแบรนด์จีนนะครับ ปลั๊กมันเลยยังเป็นหัวแบบเนี้ย หัวแบบจีนๆนิดนึง แต่โปรโมชั่นของทาง เจ ดี เขาจะมีแถมปลั๊กแปลงให้ด้วย หัวแปลงให้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้อะแดปเตอร์ อึบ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  อ่า แล้วก็มีสาย display แถมมาด้วยอีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่า เป็นจอโค้งขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็น Full HD เดี๋ยวขอประกอบร่างแป๊บ หลังจากประกอบเสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าต้องใช้ไขควงนะ จะไม่ได้เป็นจอที่แบบ universal ที่แบบสามารถใช้นิ้วไขได้เลยนะครับ อันนี้ต้องมีไขควง ไขทั้งตัวฐานแล้วก็ด้านหลังนะครับ แต่ว่าพอประกอบเสร็จแล้วก็ถือว่า เอ้ย เข้าท่านะครับ เพราะว่าเป็นจอโค้ง หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ นะครับ ความละเอียดเป็น Full HD ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Panel เป็น วี เอ ที่สำคัญคือรองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ อ่า ออปชั่นครบ น้ำหนักเบานะครับ หน้าตาข้างหน้าก็ไร้ขอบธรรมดานะครับ ดู basic basic ไม่มีอะไรเซนมีแบรนด์ตรงนี้ Skyworth นะครับ จุดเด่นผมว่าอยู่ด้านหลังมากกว่า ก็คือขาตั้งแบบโลหะมินิมอล ตรงนี้นะครับจะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วย เห็นวงๆตรงนี้นะครับ เวลาเราต่อจริงจะเห็นไฟ อาร์ จี บี แสดงขึ้นมาด้วย สามารถยึดตัวขาแขวนได้นะครับ เป็นแบบร้อยคูณร้อยตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุด ถ้าคือไม่ใช้ฐานตรงนี้ก็สามารถใช้ขาแขวนได้ อ่า พอร์ตนะครับ ขอตะแคงนิดหนึ่ง พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็จะมี ดี ซี in Power in เป็นอะแดปเตอร์นะครับ Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง แล้วก็ Audio Out นะครับ เอาง่ายว่าพอร์ตครบครันนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต Display หนึ่ง พอร์ต ต่อ Audio Out ได้ อ่า ครบ อ่า ออปชั่นครบ ดูจุดนี้จะมีลำโพงสองตัวข้างในด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองต่อดูกันว่าไฟ อาร์ จี บี มันจะมีไหม ไฟจะไม่ได้แสดงเด่นมากนะครับ จะมีวงตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ คือมีไฟสองจุดก็คือตรงวงกลมนี้นะครับ อันนี้ก็ อาร์ จี บี ของมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมี อาร์ จี บี เช่นเดียวกันสองข้างนี้ วัสดุต้องบอกว่ามันธรรมดาครับ basic แต่ว่าราคาค่าตัวบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เดี๋ยวขอหมุนจอด้านหน้านิดนึงให้ดูหน้าตามันเป็นยังไง จอโค้งไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นแค่ พันห้าร้อย นะครับ ไม่ได้โค้งมาก โค้งนิดหน่อย พอใช้งานได้นะครับสำหรับเกมเมอร์หรือการใช้งานทั่วไปงาน Word Excel เอกสารอะไรต่างๆเนี่ยใช้งานได้แน่นอน Panel นะครับเป็น วี เอ เพราะฉะนั้นสีอาจจะไม่ได้สดมาก แต่ถามว่าเรื่องของการเล่นเกมเรื่องของออปชันการใช้งานอื่นผมว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจอด้านด้วยออปชันครบขนาดนี้นะครับ หลายคนคิดว่าเท่าไหร่ เพื่อนๆคิดว่าเท่าไหร่กัน ราคาค่าตัวนะครับ เจ ดี Central จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาท พร้อมการรับประกัน สาม ปีเต็มนะครับ ออปชันที่เรียกได้ว่าครบมากๆ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Full HD Panel เป็น วี เอ นะครับ รองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync แล้วก็ Refresh Rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ราคานี้คุ้มมากๆ อย่าคิดนานครับ โปรโมชั่นนี้อาจจะไม่ได้อยู่ตลอดไปนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ เจ ดี Central เดี๋ยวทีมงานจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ จอตัวนี้เหมาะกับสำหรับเกมเมอร์ระดับเริ่มต้นนะครับ ไม่ได้เน้น panel สูง เน้นออปชั่นครบ การใช้งานต่างๆ ครบครัน หรือไปทำงานเอกสารทำงานอื่นๆ ก็ครบครันนะครับ ขนาดใหญ่ Refresh Rate สูง แล้วก็ panel ที่ตอบสนองการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ